สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชัญญา สัตยานันท์
ผม นาย จักรรินทร์ ลือสัก
และดิฉัน นางสาวพรรณิศา เหม่ากระโทก
พวกเรามาจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงราย วันนี้จะมานำเสนอโครงงานในหัวข้อเรื่อง การศึกษาประสิทธิภาพของสารสกัดหยาบจากใบโหระพาในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียในช่องปากค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ เชื้อแบคทีเรียเป็นสิ่งใกล้ตัวที่ทำให้เกิดปัญหากับมนุษย์หลายอย่าง ซึ่งปัญหาที่หลายคนพบก็คือปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพช่องปากไม่ว่าจะเป็นคราบต่างๆ หรือกลิ่นปากค่ะ ในปัจจุบันนะคะ เมื่อมีอาการเจ็บป่วยที่เนื่องมาจากเชื้อแบคทีเรียในช่องปาก ผู้คนก็จะมักใช้ยาปฏิชีวนะในการรักษาค่ะ ซึ่งยังมีผลข้างเคียงนะคะ เช่น อาการคลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง คณะผู้จัดทำจึงเห็นว่าใบโหระพาเนี่ยค่ะ เป็นสมุนไพรพื้นบ้านชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทยค่ะ ผู้คนมักนำมาใช้เพื่อทำให้อาหารมีกลิ่นหอม อีกทั้งยังมีสรรพคุณทางยามากมาย เช่น ลดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ ต่อต้านการอักเสบ และพบว่าส่วนประกอบของใบโหระพาเนี่ยค่ะ มีสารประกอบยูจีนอล ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มของฟีนอลที่มีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย จึงมีความสนใจที่จะศึกษาประสิทธิภาพของสารสกัดหยาบจากใบโหระพาในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียในช่องปาก และเนื่องจากใบโหระพานะคะเป็นสมุนไพรพื้นบ้าน ทำให้ไม่ส่งผลข้างเคียงต่อสุขภาพร่างกาย และเป็นการสนับสนุนให้ผู้คนหันมาใช้สมุนไพรพื้นบ้านกันมากขึ้น และอาจจะมีการต่อยอดสู่ผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากต่อไปได้ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะก็เพื่อศึกษาผลของสารสกัดหยาบจากใบโหระพาต่อการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียในช่องปากค่ะ ต่อไปก็คือสมมุติฐานนะคะ ก็คือสารสกัดหยาบจากใบโหระพาที่มีความเข้มข้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียในช่องปากได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวแปรกันนะคะ ตัวแปรต้นนะคะได้แก่ความเข้มข้นของสารสกัดหยาบจากใบโหระพา ตัวแปรตามคือผลการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียในช่องปากของสารสกัดหยาบจากใบโหระพาค่ะ ตัวแปรควบคุมนะคะได้แก่ระยะเวลาในการทดสอบประสิทธิภาพ ปริมาณแบคทีเรียในช่องปากและปริมาณสารสกัดหยาบจากใบโหระพาค่ะ ยาปฏิชีวนะ อะม็อกซิลิน น้ำกลั่น และอุณหภูมิค่ะ
สำหรับกระบวนการในการทดลองนี้มี สาม ขั้นตอนคือ หนึ่ง สกัดสารหยาบจากใบโหระพา สอง เตรียมแบคทีเรียในช่องปาก และ สาม ทดสอบสารสกัดหยาบจากใบโหระพาที่มีผลต่อการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย โดยขั้นตอนแรกเป็นการสกัดสารหยาบจากใบโหระพา โดย หนึ่ง เราจะสกัดสารหยาบจากใบโหระพาด้วยเครื่องสกัดไอน้ำ สอง เจือจางสารสกัดหยาบจากใบโหระพาเป็นความเข้มข้น ยี่สิบห้า ห้าสิบ และ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปริมาตรต่อปริมาตร เป็นปริมาตร หนึ่ง มิลลิลิตร โดยใช้น้ำมันมะกอกเป็นตัวทำละลาย ขั้นตอนที่สอง คือการเตรียมแบคทีเรียในช่องปาก โดย หนึ่ง ทำการเตรียมอาหาร โดยใช้ผงอาหารนิวทรินอากา มวล ห้าจุดสอง กรัม ผสมกับน้ำ สี่ร้อย มิลลิลิตร แล้วฆ่าเชื้อด้วยออโตเคลฟที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส เป็นเวลา ยี่สิบ นาที สอง หยดน้ำลาย ศูนย์จุดสี่ มิลลิลิตร ลงในหลอดทดลองทั้งหมด และนำไปใส่ในตู้บ่มเชื้อที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขั้นตอนสุดท้าย คือการทดลองการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในช่องปาก โดยใช้สารสกัดหยาบจากใบโหระพา โดย หนึ่ง หยดสารสกัดหยาบจากใบโหระพา ศูนย์จุดสองห้า มิลลิลิตร ที่มีความเข้มข้น ยี่สิบห้า ห้าสิบ และ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปริมาตรต่อปริมาตร ลงในหลอดเพาะเลี้ยงที่ หนึ่ง สอง และ สาม ตามลำดับ สำหรับหลอดเพาะเลี้ยงที่สี่ เราจะไม่ใส่สารใดเพื่อให้เป็นตัวควบคุม และหลอดเพาะเลี้ยงสุดท้าย เราจะใส่ยาปฏิชีวนะอะม็อกซิลิน หลังจากนั้นให้ใส่หลอดเพาะเลี้ยงทั้งหมดในตู้บ่มเชื้อที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากนั้นทำซ้ำรูปแบบเดิมอีก สาม ครั้ง สอง วัดความขุ่นของหลอดเพาะเลี้ยงทั้งหมด ห้า ครั้ง แล้วบันทึกผลการทดลอง
ผลการทดลองนะครับ โดยจะแบ่งชุดการทดลองออกเป็น สี่ ชุด แล้วหาค่าเฉลี่ยจากการวัดความขุ่นของหลอดทั้งหมดตามตารางครับ และนี่คือผลการทดลองที่เป็นแบบแผนภูมิแท่งครับ จากผลการทดลองพบว่าค่าความขุ่นของหลอดเพาะเลี้ยงควบคุมคือ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดห้า เอ็น ที ยู ค่าความขุ่นของหลอดเพาะเลี้ยงยาปฏิชีวนะเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบจุดหนึ่งห้า เอ็น ที ยู ค่าความขุ่นของความเข้มข้นของสารสกัดหยาบที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดเจ็ด เอ็น ที ยู ตามลำดับ สรุปได้ว่าสารสกัดหยาบจากใบโหระพา มีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียในช่องปาก จากองค์ประกอบทางเคมีของสารประกอบยูจีนอล ซึ่งพบได้ในส่วนของใบโหระพาครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังการนำเสนอในวันนี้ ขอบคุณครับ